ครับรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 ท่านผอ.ทิติรัตน์เดชเจริญพรพี่ตูนนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนไทรโยคใหญ่แล้วก็ท่านสน.ศิริการกันตรงนะครับก็ผมกิติพงษ์แสนพงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนามกุยก็วันนี้ยินดีครับยินดีและก็ดีใจที่ได้ต้อนรับทั้ง3ท่านมาเยี่ยมเยือนแล้วก็มาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนการบริหารจัดการนะครับ ผมมี VTR ให้ดูหน่อยหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวดูเสร็จแล้วก็เดี๋ยวให้ทั้ง3ท่านช่วยคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับ <laughs> ครับขออนุญาตเรียนเชิญดูนะครับ
ที่ จงตัวดีเด กว่า บาดูแล ติวจงตัวมาอามิชิ มาดอ จูจูจูจา ที่ลาลูล่ะ ดูจองอ่ะ เคล ซาลาตียาเด โฮลา โฮเด
ก็ เป็นทุกวันที่ได้มาให้กำลังใจโรงเรียนบ้านนามกุยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นโรงเรียนที่ตัวดิฉันเองชื่นชมตั้งแต่แรกย่าง เข้ามาที่โรงเรียนนามกุยตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะคะ เป็นโรงเรียนที่ดูสะอาดหูสะอาดตาแล้วก็มีอัตลักษณ์ของตัวเองที่โดดเด่นที่ไม่เหมือนใคร ตัวดิฉันเองนะคะอยู่ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุบลราชธานีเขต2ก็ได้แนะนำว่าโรงเรียนที่ สามารถที่จะเป็นตัวอย่างในการบริหารจัดการที่ดีที่เขต3ก็มีหลายโรงเรียน หนึ่งในนั้นก็คือโรงเรียนบ้านนามกุยนะคะ ซึ่งท่านผอ.เป็นผอ.รุ่นใหม่ไฟแรง แล้วก็มีนโยบายทางการบริหารที่เข้มแข็งทำให้นักเรียนเพิ่มขึ้นทุกๆปี ซึ่งมันยากมากในสมัยนี้นะคะ ที่จะให้นักเรียนเพิ่มขึ้นอย่างนี้ แต่สมัยนี้นักเรียนหายากกว่าทอง
ใช่
หายากกว่าทองอีกนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเรามา ให้กำลังใจท่าน แล้วก็ชื่นชมท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าถามว่ามีอะไรที่จะแนะนำคงไม่มีนะคะ มีแต่จะชื่นชมและให้กำลังใจท่าน แล้วก็ทีมงานของคุณครูที่นี่นะคะ ท่านผอ.เป็นผู้บริหารที่ มีคุณธรรมทุกอย่างนะคะ แล้วก็ดูแลลูกน้องเป็นอย่างดี ดูจากเด็กนักเรียน ดูจากคุณครู ดูจากความสดใสนะคะ แม้กระทั่งการหวงแหนโรงเรียนนะคะ ท่านผอ.จะมีวิธีการที่แยบยลในการที่จะช่วยให้นักเรียนทุกคนรู้สึกว่าโรงเรียนเป็นของตัวเองนะคะ อันนี้ขอชื่นชมเป็นอย่างมากนะคะ เราแล้วก็ ทางผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ทางนามกุยเนี่ยติดท็อป 10 ของเกือบทุกโครงการนะคะ ดังนั้นก็ ขอชื่นชมท่านผอ.แล้วก็ให้มีพัฒนาการด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้นทุกๆปีไปค่ะขอบคุณค่ะ
เปลี่ยนแปลงไปในทุกๆด้านนะคะทางด้านกายภาพที่เห็นได้ชัดมากเลยต้องขอชื่นชมน้องนะคะแล้วก็นะคะ ถ้าเปรียบเป็นอาหารหนึ่งอย่างสำหรับนามกุยเนี่ย พี่เปรียบเป็นต้มยำกุ้งนะคะเป็นอาหารอันดับหนึ่งของโลกเลยนะคะที่ทุกคนยอมรับ ตอนนี้นามกุยเนี่ยพี่ให้อันดับหนึ่งเลยนะ ของเขต3อันนี้ไม่ได้ยอน้องนะแต่พี่เห็นด้วยบริบททางกายภาพคุณภาพผู้เรียนคุณภาพครู ไม่ต้องพูดถึง ผู้บริหารเลยชั้นยอดอยู่แล้วยอดเยี่ยมอยู่แล้ว ทำให้ โรงเรียนข้างเคียง ค่อนข้างที่จะ น่าเป็นห่วง โรงเรียนไทรโยคใหญ่โชคดี
มา
ที่อยู่ไกล
น่าจะประมาณ4ครั้ง 4 ครั้งที่มาเปิดภาคเรียนนะคะไม่รวมถึงเขตอื่นๆนะคะก็มีความรู้สึกว่าประทับใจทุกครั้งนะคะตั้งแต่ครั้งแรกที่มาเลยนะคะแล้วก็ อย่างที่ ท่านผอ.ภูมิบอกว่าไม่นานๆมาทีว้าวรู้สึกว้าวใช่ไหมคะสน.ก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะคะแล้วก็ในเรื่องของทางกายภาพแล้วก็ในเรื่องของงานวิชาการโรงเรียนก็ไม่ได้ด้อยเลยนะคะ
ใช่
ในเรื่องของ โอเน็ตนะคะโอเน็ตของโรงเรียนบ้านนามกุยก็ สน.ก็แอบเรียงเล่นๆเนาะทั้งหมด79โรงกับอีก4โรงเรียนสาขาโรงเรียนบ้านนามกุยอยู่ top 10 นะคะอยู่ลำดับที่10นะคะของระดับเขตเนาะถ้าเรียงตามเครือข่ายก็อยู่ลำดับ3 นะคะเครือข่ายก็คือจะเป็นอยู่ด้วยกันก่อนนะคะค่ะแล้วก็ในเรื่องของการอ่านการเขียนนะคะก็อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นตามนโยบายของท่านเขตก็คือโรงเรียนก็ทำได้ดีนะคะในรอบที่ผ่านมาคือผ่านรอบแรกเลยนะคะนี่ก็ขอชื่นชมนะคะแล้วก็ในเรื่องของ OBEC Connect Center นะคะเรื่องของนโยบายของท่านรัฐมนตรีนโยบายที่ผ่านก็โรงเรียนก็ขับเคลื่อนมาก่อนที่จะมีนโยบายตัวนี้เนาะตั้งแต่ปีที่แล้วทีนี้ก็อยากให้โรงเรียนที่มีสื่ออยู่มากมายเนี่ยเอานำสื่อเข้าระบบ OBEC Connect Center ด้วยนะคะเพราะว่าเราจะต้องแชร์สิ่งดีๆให้กับคนอื่นได้เห็นคุณภาพของเรานะคะแล้วก็แบ่งปันกันใช้สื่อเราเข้าไปดูเขาเขามาเข้ามาใช้ของเราเพื่อเป็นการพัฒนางานซึ่งกันและกันนะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็อยากให้เป็นหน้าเป็นตาของขอบเขตเนาะเอาสื่อลงเยอะๆนะคะค่ะขอขอบพระคุณค่ะ
Welcome to บ้านนามกุยสกูล